สวัสดีค่ะ ถ่ายไปเรื่อย by ย่าเล็กนะคะ วันนี้ก็จะมาเสนอเมนู ลาบหมูเด้ง นี่นะคะ ส่วนประกอบก็เหมือนลาบทั่วไป ไปเราดูวิธีการทำกัน เราจะทำเป็นแบบทำเล็กๆนะจ๊ะ เวลาเราเอามาคลุกเคล้ามันจะได้เข้าเนื้อ ให้หมูเด้งอ่ะมันจะนิ่มกว่าหมูสับ ยิ่งทำยิ่งใหญ่นะจ๊ะ ทำเล็กหน่อยใส่แบบนี้จนกว่าหมูจะสุกนะ เดี๋ยวรอหมูสุกก็ตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นพักไว้ให้มันหายร้อน แล้วเราก็จะมาทำลาบกัน ตอนนี้หมูสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องปรุงทำลาบไปจ้ะ ตอนนี้เราพักหมูไว้ให้เย็นก่อนนะจ๊ะ อย่าทำตอนร้อนๆนะ เดี๋ยวต้นหอมมันจะสุก เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลย มีต้นหอม มีผักชีฝรั่ง แล้วก็มีแตงกวาไว้แก้ม มีหัวหอม เดี๋ยวเราซอยต้นหอมไว้ เราซอยต้นหอมไว้ก่อน ตามด้วยหอมแดง อันนี้ผักชีฝรั่งเราจะเอาไว้โรยข้างบนนะ มาเตรียม นี่นะคะใส่หมู ลงไปก่อน อันนี้จะทำแบบไม่เผ็ดก่อนนะคะ อันดับแรกเราใส่พริกป่นอันนี้เผ็ดน้อยนะเราใส่แค่นี้ก็พอของคนแก่ ใส่เป็นข้าวคั่ว น้ำปลา มะนาว ข้าวคั่วน้อยไปใส่เพิ่มหน่อย หลังจากนั้นเราก็ใส่ ต้นหอม หัวหอม ง่ายมากเลยใช่ไหม มันก็เครื่องลาบทั่วไปนี่แหละ อันนี้ได้แล้วนะคะ อันนี้แบบไม่เผ็ด เราก็จะตักใส่กล่อง นี่ทำแบบเผ็ด ของมิวพอไหม
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วนี่ไงเดี๋ยวเผื่อไม่พอ ใส่ข้าวคั่วจ้ะ พริกช้อนหนึ่ง หน่อย น้ำปลา รสชาตินี่นะเราไม่ต้องตวงหรอกใครกินรสชาติไหน
บอกว่ากินไม่ได้
รสชาตินี่แล้วแต่เราจะปรุงนะ เพราะว่าคนเรากินรสชาติไม่เหมือนกัน บีบมะนาว มะนาวลงไป
ไอ้ไม่เชื่อ ได้กินได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ลูก ขออนุญาตถ่ายคลิปอยู่
มันเป็นของเอาไว้ฉีดเนาะ
ครับ
ถ่ายคลิปฉีด
เราจะลองชิม
ถ่ายคลิปข้างนอก ย่าถ่ายคลิปข้างนอก
ใส่เพิ่มมะนาว ต้นหอม หัวหอม เสร็จแล้วจ้า อย่างเผ็ด เดี๋ยวเราเติมน้ำไปหน่อยนึง มันรู้สึกมันแห้งไปนิดนึง หอมเปรี้ยวไปนิด อันนี้ทำกินเองนะคะ ไม่ต้องอนามัยมากหรอก เพิ่มพริกไปหน่อย จะได้แซ่บๆ แล้วก็อีกนิดนึง โอเคจ้ะ ตักใส่กล่องเลย อันนี้เขาสั่งมานะ ไม่ได้ทำขายหรอก ทำไปให้เขา ใส่ผักชีฝรั่ง เสร็จแล้ว
จุ้ง จุ้ง จุ้ง
เตียงก็จะมีแตงกวากับถั่วฝักยาวนะ สองอย่าง เพราะว่าซื้อมาแค่นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมนูง่ายๆ ลาบหมูเด้ง ถ้าใครอยากจะไปทำตามก็ได้นะคะ รับรองอร่อยแน่นอน ก็จบคลิปนี้แค่นี้ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เลิฟๆ นะครับ
อยากมีส่วนร่วม อ่ะ ถอยมาหน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เลิฟๆ นะครับ นี่